คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีครับมาพบกันแล้วกับช่องตี๋หิดติดปั่นครับวันนี้เรามาตะลุยกันอีกแล้วกับเกมจากค่าย PG ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Flirting Scholar นะครับวิชาขี้หลีหรือวิชาจีบสาวเองครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ กลับมาเท่าไหร่ครับกำไรเราจะเยอะขนาดไหนต้องมาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับกับเกมเกมนี้ครับท่านผู้ชม เอาละพร้อมกันแล้วเราไปดูในเกมกันเลยครับเราเริ่มที่ไปดูกติกาครับ กติกาของเกมเกมนี้ครับเยอะสุดคือแม่นางสาวหน้าสวยนะครับแล้วก็ฟันเหยินลงมาไล่ลงมาเรื่อยๆครับ scatter มี3ตัวนะครับถึงจะเข้าได้นะครับ3ตัวจะเลือกได้2อันนะครับและ4ตัวจะเลือกได้3อันครับ เอาละเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้เลือก scatter ไหมนะครับและเราจะเจอ scatter อะไรที่ดีบ้างนะครับชมนะ เราต้องมาลุ้นกันในเกมเกมนี้เลยครับ แล้ววันนี้เรากดกันไปเพื่อนๆครับมีต้นอยู่ที่ประมาณ 1,000 บาทเท่านั้นครับ scatter จะมาหรือเปล่า จะมาเปิดเกมให้เราหรือเปล่าครับ scatter ขออีกหนึ่งครับขออีกหนึ่งจะได้อธิบาย scatter ไปในทีเดียวเลยนะครับ โอ้โหยังไม่มานะครับมีให้ลุ้นเฉยๆแต่ยังไม่มานะครับสำหรับ scatter ของเราวันนี้ครับ เอาละไปยาวๆครับช่วงนี้ไปยาวๆแต่ก่อนอื่นครับเปิดคลิปมาแบบนี้ต้องขอฝากเตือนท่านผู้ชมเอาไว้สักเล็กน้อยนะครับคลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่อย่าง มากเลยนะครับท่านที่ดีครับฝากชวนนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับคุณพี่นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับเข้ามานั่งลุ้นมานั่งเชียร์ไปด้วยกันดีกว่าครับจะได้ช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ครับจะได้รู้กันโดยทั่วๆกันนะครับว่าเกมไหนดีเกมไหนเด็ดครับวันนี้เรามาอยู่กับ Flirting Scholar ครับ นักวิชาขี้หลีครับเดี๋ยวเราจะไปจีบสาวครับแล้ววันนี้เราจะได้กลับมาเท่าไหร่ต้องมาลุ้นนะครับ scatter มา แม่นาง ผ้าคลุมชมพูของเรานะครับท่านผู้ชมไม่มาซะแล้ว เราต้องการ scatter นะครับอย่างน้อย3อันครับ3อันจะเลือกได้2ป้ายปริศนานะครับถ้า4อัน จะเลือกได้3ป้ายปริศนานะครับถือว่า โอเคอยู่นะสำหรับ scatter ของเกมเกมนี้ครับอัตราการแตกก็เยอะอยู่เหมือนกันครับถ้าเป็น รูปคนเนี่ยจะแตกเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอักษรอย่างอื่นเนี่ยจะแตกน้อย มากเลยพอสมควรเลยทีเดียวครับ ต้องมาลุ้นว่าการแตกแต่ละครั้งเนี่ยขอให้เป็นรูปหน้าคนนะครับวันนี้เราเล่น bet ละ10 บาทนะครับและต้นทุนของเราวันนี้ ลดลงไปประมาณ200 บาทแล้วนะท่านผู้ชม ต้องมาลุ้นกันเลยนะครับในโค้งสุดท้ายนี้ว่าจะหมู่หรือจ่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับวันนี้เราจะเล่นกันแบบ ถ้าเสียก็คือหมดตัวเลยนะครับถ้าได้ก็ขอสัก500บวกๆครับ ยาวๆเลยมาดูกันว่า scatter จะออกมาเท่าไหร่นะครับ scatter นะครับถ้าออกมาเร็วก็จะได้น้อยครับถ้าออกมาช้าก็อาจจะได้เยอะหน่อยหนึ่งอุ้ยนี่โห รางวัลระดับ2นะครับนี่ครับแม่นางแคะขี้มูกนะครับ <laughs> แม่นางแคะขี้มูกของเรานะครับได้เป็น200กว่าบาทนะครับเมื่อกี้นี้2แถวเอง ต่อเลย scatter มา2อันรัวๆแบบนี้ใกล้แล้วครับท่านผู้ชมใกล้แล้วนะครับสำหรับใครที่ไปเล่นนะแล้วเห็น scatter แบบ2อัน2อัน2อันเรื่อยๆเนี่ยอย่าเพิ่งท้อใจนะครับรางวัลใหญ่จะมาแน่นอนครับและเอาเรียบร้อยครับมาแล้วครับ3แล้วนะจะมี4ไหม จะมี4ไหมเอ้า4มาไหมจอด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 เฮ้ยอย่าเลยโอเคครับท่านผู้ชมไม่เลยครับวันนี้ได้ scatter เปิดเกมให้เรา4อันครับ เราสามารถเลือกได้3อันนะ3ป้ายปริศนาเนาะกดเริ่มไปเลย เนี่ยพอก็จะสุ่มแบบนี้ ไหนๆก็3แล้วเราก็เลือก1 2 3ข้างบนไปเลยครับท่านผู้ชม เอาของกากออกไปนะแล้วก็ตัวฟรีตรงกลางแล้วก็คูณด้วย3ครับ รางวัลคูณ3นะครับมาดูครับเป็นยังไงครับนี่ตัวฟรีตรงกลางหมุนมา เอาตัวกากออกไป ได้เท่าไหร่ดอกแรกเปิดสวยๆ70คูณ3ครับ210 บาทแตกมาแล้วครับรางวัลก้อนโต big win ครับ รอบที่2จะได้เท่าไหร่ว่ามา ได้เท่าไหร่150คูณ3ครับท่านผู้ชมได้ทั้งหมด400กว่าแน่นอน ใช่ไหมใช่ไหมไม่กาวินมานะครับ454 บาทครับ โอ้ยแตกดีๆอย่างนี้อีกสัก2ดอกนะโอเคเลยนะท่านผู้ชม ดอกที่3ครับ โอ้โหดอกที่3ได้น้อยเดียวนะท่านผู้ชม ดอกที่4มา ดอกที่4ตามมาเด็ดๆครับตามมา ได้เท่าไหร่ว่ามา โอ้โหได้น้อยมาก45เอง ต่อครับ ดอกสุดท้ายของสวยๆ โอ้โหน้อยกว่าเดิมอีก เอาละปิดฉากครับได้มา900เท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่เห็นแวบๆ922 บาทนะท่านผู้ชมเกือบ 1,000 บาทเลยทีเดียวนี่ขนาดแบบ โตคูณแล้วก็คอมโบแบบน้อยๆนะ ยังได้ขนาดนี้ไปต่อครับท่านผู้ชม ลาตีนี้อีกยาวไกลครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี scatter 2ไหม เอ้ยจะมาเร็วเกินไปหรือเปล่าอ้าวเรียบร้อยครับมาเร็วเกินไปแล้ว3นะครับขอ4 4มา4มา4 4เอาเรียบร้อยครับ4ครับท่านผู้ชม มาแล้วครับ scatter อีก4อันครับกดห่างกันแค่3ครั้งเองวันนี้โหแตกดีมากๆสำหรับเกมนี้ครับ เป็นเกมเก่าแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้กดเลือก1 2 3เหมือนเดิมครับ อักษรกากออกไป คูณ3เหมือนเดิมอย่าบอกนะอันตรงกลางเป็น เรียบร้อยครับตัวฟรีตรงกลางเหมือนเดิมเลย โอ้โหเหมือนเดิมเด้ ดอกนี้เหมือนเดิมเด้เลยท่านผู้ชมแต่ว่าจะแตกเท่าเดิมหรือเปล่าต้องมาลุ้นครับดอกนี้105 บาทได้มาแล้วครับ300ดอกนี้แน่นอน เรียบร้อยครับ315 บาทครับท่านผู้ชม ไปต่อครับ ดอกนี้จะได้เท่าไหร่ อุ้ยโอ้โหดอกนี้ดอกใหญ่แน่นอนครับ187คูณ3นะได้ทั้งหมดเท่าไหร่500หรือเปล่าถึง500หรือเปล่า เรียบร้อยครับ562 บาทครับระดับ super mega win เลยครับรางวัลใหญ่เลยนะทองอารามทั้งจอเลยเมื่อกี้นี้ และอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้ได้เท่าไหร่75 บาทครับเหลืออีกดอกนึงมา ดอกนี้ได้โอ้โหดอกนี้ไม่แตกดอกสุดท้ายขอหน่อย ได้เท่าไหร่ว่ามา เรียบร้อยครับไม่ได้ดอกสุดท้ายโอ้โหดอกนี้ได้มา เท่าไหร่นะ952 บาทนะท่านผู้ชม902รอบแบบติดๆเลยโอ้โห ยอดจริงๆแล้ววันนี้ครับท่านผู้ชมเกือบลืมไปเลยเรามาเล่น Flirting Scholar นะครับจากค่าย PG เนาะเราเข้าเล่นกับ Slot2Play ครับท่านผู้ชมเล่นรวมเกมนะแหล่งรวมเกมมันๆมีครบทุกแนวครบทุกค่ายท่านผู้ชมได้เลือกเล่นนะครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับ Slot2Play ครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้พี่ตีแล้วก็ช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันด้วยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่า เกมมันๆเกมดีๆนะครับคัดสรรมาไว้ที่นี่หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรากดกันไปต่ออีกสักพักครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าแบบ จะมี scatter ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันอีกสักครั้งหรือเปล่านะท่านผู้ชม ถ้านั้นดีๆอยากให้มาอีกสักครั้งครับท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าจะเก่านะครับแต่ว่าแตกดีมากพูดถึงมาเลยครับเรียบร้อยครับ scatter รอบนี้ได้แค่3อันเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม3อันเท่านั้นนะครับ นะกดเลือกไปเลยครับ3อันนี้เราจะเลือก2อันล่างแล้วกันนะท่านผู้ชม2อันล่างจัดมาฮะ ตัว Y แบบสุ่ม แล้วก็คูณ3ครับท่านผู้ชมตัว Y แบบสุ่มแล้วก็คูณ3นะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะ น้อยหน้ากว่าแบบเลือก3ป้ายหรือเปล่านะครับ แบบนี้จะแตกดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าแบบสุ่มเรียงกัน3แถวแรก ก็แสดงว่าแตกแน่นอนนะครับท่านผู้ชม มาขอรางวัลใหญ่หน่อยคุยไว้เยอะขอรางวัลใหญ่หน่อย น้อยมากรางวัลน้อยมาก ยังไงครับ เหลืออีกดอกเดียวเท่านั้นนะ โหดอกนี้ไม่แตกดอกสุดท้ายครับท่านผู้ชม ต้องรางวัลใหญ่แล้วครับ ได้ไหม78 78คูณ3เท่าไหร่นะ234 บาทนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเบ็ดเสร็จได้มา300กว่าบาทเอง สู้ไม่ได้กับเลือก3ป้ายเลยนะท่านผู้ชมนะ สู้ไม่ได้จริงๆครับกดรับมาครับและไปต่อกันอีกสักเล็กน้อยครับอยากได้สัก 3,000 ไม่รู้ว่าจะขึ้นถึงไหมนะ อีกน้อยเดียวนั้นอีก100เดียวเท่านั้นครับจะขึ้นถึง 3,000 กดกันไปต่อเนื่องครับ ดูมาถึงตอนนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋หิดติดปั่นของเรากันนะครับวันนี้เราพามาลุยกันในเกมนี้ครับนักวิชาขี้หลีนะครับหรือ Flirting Scholar นะครับจากค่าย PG ครับท่านผู้ชม โอ้โหลดลงเรื่อยๆเลย สงสัยเราต้องไปหยุดที่ 2,800 ซะมั้งเนี่ยไม่ถึง 3,000 แน่ๆเลย ไม่ถึง 3,000 แน่ๆครับแบบนี้ครับท่านผู้ชมเป็นลางไม่ดีครับเขาเริ่มจะดึงกลับแล้วนะท่านผู้ชม เราต้องอยู่ที่ 2,800 นะครับเรียบร้อยครับวันนี้พอแค่นี้ครับท่านผู้ชม วันนี้เราตะลุย scatter กัน3รอบนะครับแบบทีๆกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม ได้เบ็ดเสร็จครับกำไรของเรา 1,817 บาทท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากๆแล้วก็คุ้มมากๆครับฝากเอาไว้ด้วยกันแล้วกันครับสำหรับเกมนี้ครับแล้วก็ขอฝากครับ Slot2Play ช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ